1 นาทีกับกปถ.
สาเหตุสำคัญที่ทำให้ยางรถระเบิด คือยางหมดอายุการใช้งาน ซึ่งโดยปกติ ดอกยางใหม่จะหมดอายุเมื่อใช้งานแล้ว 3 ปี หรือเกิน 50,000 กิโลเมตร โดยสังเกตได้จากการที่แก้มยางมีรอยแตกลายงา ยางบวม ฉีกขาด หรือดอกยางหมดสภาพ และยางเก่าเก็บ ดังนั้นยางอะไหล่ในรถที่เก็บไว้เป็นเวลานาน แม้จะยังไม่เคยผ่านการใช้งาน ก็มีโอกาสเสื่อมสภาพ นอกจากนี้ สาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่งคือ การขับรถเร็วเกินพิกัดยางที่กำหนด และบรรทุกน้ำหนักเกิน รวมถึงการสูบลมยางไม่ถูกต้อง และการเปลี่ยนยางใหม่ โดยใช้จุ๊บเติมลมยางอันเก่า ส่วนการเลือกใช้ยางไม่ถูกต้อง เช่น นำยางรถเก๋งไปใช้กับรถปิกอัพ อาจส่งผลให้เกิดกรณียางร้อนจัด เนื่องจากเบรกติด หรือแก้มยางเสียดสีกับขอบถนน จนส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม